ค่ะต่อไม่รู้ว่ากดตรงไหนนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้มันมีช้อยให้ต่อยกดนะคะแต่ว่าตอนนี้ต่อยไม่รู้ว่า มันไปอยู่ตรงไหนแล้วอะค่ะ มันจะมีเสียงแล้วก็มีกล้องแล้วก็มีคนบวกอะค่ะแล้วก็มีมออะค่ะกดตรงไหนเอ่ย เมื่อตะกี้นี้ต่อยกดตรงที่มันบอกว่ามออะค่ะแล้วมันตกไปเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่อะพี่เฉวงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวลาบอแถงนะคะ สวัสดีค่ะ บอกว่าสวัสดีพี่ไปต่อยมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็อิ่มสุขนะคะ Family อิ่มสุขสวัสดีครับมานะคะ สวัสดีค่ะอิ่มสุข สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะ เป็นกำลังใจวันนี้ลองขึ้น StreamYard นะคะ <laughs> ลืมท่าไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าตรงไหนวางลิงก์ตรงไหน ไม่รู้มันความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนเรากดไปไม่ถูกหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ความรู้สึกว่าเมื่อก่อนนี่มันขึ้นมารอให้เราเตรียมกดได้เลยแต่นี้มันไม่มีมันไม่รู้ว่ากดตรงไหนต่อนะคะ แล้วมันก็จะมี N อยู่พี่ก้าไปกดตรง N ก็ตกอีก <laughs> เมื่อกี้นี่ไปกดตรงมอนะคะ เลยตกลงไปเลยเมื่อกี้นี้นะคะ อิ่มสุขนะคะ แล้วก็วนาลีนะคะวันนาลีนะคะวันนาลี Channel สวัสดีค่ะอุ้ยเราไม่เจอกันนานเลยเนาะวันนาลีนะขอบคุณนะคะวันนาลีที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้พี่ Toitoi นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไม่เห็นกันนานเลยนะคะ อิ่มสุขนะคะใช้มือถือขึ้นหรือเปล่า ขึ้นมือถือค่ะ ขึ้นมือถือนะคะ ใช้มือถือขึ้นหรือเปล่าใช้มือถือค่ะนะคะ คุณต่อยคุณอิ่มสุขเข้ามาแล้วถามได้เลยนะคะอ๋อนะคะ สวัสดีค่ะคุณอิ่มสุขครั้งหนึ่งนะคะตอนขึ้นมือถือค่ะนะคะ แล้วก็ หน้าจอนะคะ หน้าจอมันเป็น ตรงขวามือที่มัน ข้างบนคอมเมนต์นะคะ มันก็จะมีตอนนี้ไอ้สีฟ้าๆมันไปอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เป็น banner หรือแล้วก็เป็นแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเรียงกัน3จุดนะคะ แล้วข้างใต้มันก็จะมีเป็นไมโครโฟน แล้วก็มีแคมรานะคะ แล้วก็มีรูปคนคู่กัน2คนนะคะ แล้วก็มันจะเขียนจุดๆไข่ปลาไว้3จุดนะคะ เรื่องวางบันไดครับ นะคะเรื่องวางบันไดนะคะ คุณอิ่มสุขนะคะขอถามหน่อยว่าต้องทำอย่างไรเอ่ยวางบันไดนะคะ ต้องกดตรงไหนเอ่ยนะคะ เป็นมือถือค่ะใช้มือถือขึ้นนะคะ วันวนาลีนะคะก็หัวใจสีแดงมา3ดวงเลยนะคะแล้วก็สาราบาวแขกก็ สวัสดีค่ะป้าวันนาลีมาด้วยนะคะ คุสซิ่งนะคะคุสซิ่งนะคะก็ไหว้มานะคะแล้วก็ คุณ Toitoi ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวให้คุณอิ่มสุขแนะนำให้นะคะคุณค่านะคะ นะคะแล้วสาราบาแถบอกพี่ Toitoi เปิดไว้ให้จนลงเลยนะคะตอบคอมเมนต์ก่อนค่ะนะคะค่ะค่ะค่ะนะคะขอบคุณนะคะนะคะที่แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะสาราบาแผงนะคะอิ่มสุขบอกกดที่ตัวคนที่มีบวกนะคะ กดที่ตัวคนที่มีบวกตอนนี้หน้าจอนะคะตอนนี้หน้าจอไม่มีตัวบวกนะคะไม่มีตัวบวกแต่ว่ามันมีรูปคนซ้อนกัน2คนอยู่นะคะ มันจะมีรูปคนซ้อนกันอยู่2คนนะคะ มันไม่มีตัวบวกนะคะ เดี๋ยวลองแต่ว่าทางขวามือนะคะมันจะเขียนว่าตอนนี้นะคะเส้นสีฟ้านะคะจะอยู่ใต้ตรงที่มันเขียนว่าคอมเมนต์นะคะเส้นสีฟ้าอยู่ใต้ตรงคอมเมนต์แล้วก็อีกถัดไปนะคะมันก็จะเป็น แบนเนอร์นะคะแล้วก็เป็นแบรนด์นะคะเป็นสามจุดรวมกันนะคะ กดตัวคนที่มีบวกแต่ไม่มีเลขบวกนะคะมันไม่มีบวกนะคะมันมีรูปคนก็จริงนะคะกดเลยได้ไหม ที่มีตัวคนนะคะกดเลยนะ คะแต่ไม่มีบวกนะคะแต่ว่ามีตัวคนนะคะกดตัวคนนะคะ ได้ไหมเอ่ย กดตัวคนได้ไหมเอ่ย แต่จะไม่มีบวกนะคะแต่จะไม่มีบวกนะคะ บอกว่ากดตรงคนซ้อนกันนะคะ ค่ะได้แล้วนะคะได้คนซ้อนกันมาแล้วนะคะ คัดลอกนะคะ ได้ไหมไปไหม พอกดมันเขียนว่า copy นะคะมันเขียนว่าตรงให้เรา copy นะคะเดี๋ยว กดตรงคนซ้อนกันนะคะแล้วก็ นะคะต่อยกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เข้ามานะคะ คัดลอก ให้กดคัดลอกใช่ไหมคะ กดคนบวกกดคนบวกเข้ามาแล้วนะคะแล้วมันก็เข้ามาตรงStreamYard com นะคะมันขึ้นมาตัวนี้แล้วข้างล่างมันจะเป็นแบบ Copy นะคะข้างล่างมันขึ้นมาเป็น Copy นะคะ คัดลอกค่ะ กดคัดลอกแล้วยังไงต่อเอ่ย กดคัดลอกแล้วค่ะ แล้วกดตัวสีฟ้าข้างล่างอีกไหมคะ กดคัดลอกแล้วค่ะกดคัดลอกแล้วก็มันก็จะเข้ามานะคะไปที่คนซ้อนเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดคัดลอกไปแล้วนะคะ กดคัดลอกไปแล้วนะคะมันมีคัดลอกมีแชร์นะคะแล้วก็กดคัดลอกไปแล้วแล้วทำไงต่อเอ่ย นะคะ วางตรงรูปของเราที่ว่าอยู่ข้างบนครับนะคะ ปล่อยกดคัดลอกแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ มันก็อยู่ตรงนี้ค่ะ พอกดข้างลอกแล้วข้างคัดลอกแล้วต้องกดข้างล่างสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งไหมคะ ข้างล่างที่เขียนว่า copy อะค่ะ ต้องกดอีกไหมเอ่ย วางตรงรูปของเราที่ว่าอยู่ข้างบนครับ